สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ กฎ ระเบียบนะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็น ประกาศของคณะ กรรมการนะฮะว่าด้วยสัญญานะจากสคบนะ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ การหักเงินประกัน ค่าเสียหายหรือความเสียหายที่เกิดจากการเช่านะครับ คือเจ้าของอพาร์ตเมนต์เจ้าของห้องเช่าเจ้าของห้องพักเนี่ยนะครับ เขานะฮะ ต้องมีเงินมัดจำต้องเก็บเงินล่วงหน้าถ้าออกจะต้องนู่นนู่นโดนนู่นโดนนี่อะไรก็ว่ากันไปนะคือสคบออกกฎระเบียบมาเพื่อให้ความเป็นธรรมกับ ผู้เช่ามากขึ้นนะครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับผู้ให้เช่าก็โวยวายเล็กน้อยนะไม่เล็กน้อยนะออกกฎออกรวมตัวกันมาเรียกร้องให้แก้ไขกฎระเบียบต่างๆที่ออกมานะแต่ว่าตรงนั้นเราค่อยไปว่ากันวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเฉพาะ ถ้านะครับเจ้าของ อพาร์ตเมนต์เจ้าของห้องพักเนี่ยนะครับ หักเงินค่าเสียหายนะหลังจากกรณีที่ผู้เช่าเขาออกไปแล้วเนี่ยเกินจริงเนี่ยนะฮะ จะโดนคดีแพ่งนะจะโดนคดีแพ่งนะครับ เนื้อหาสาระวันนี้ผมเอามาจากประชาชาติธุรกิจนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ กฎเหล็กนะครับคุมห้องพักห้องเช่าหักค่าเสียหายเกินจริงเจอคดีแพ่งนะครับ ข้อมูลวันนี้เอามาจาก ประชาชาติธุรกิจนะฮะคอลัมน์นอกรอบนะเขาบอกว่า ปัญหาเกี่ยวกับการให้เช่าอาคารที่พักอาศัย ไม่ว่าจะเป็นห้องพักคอนโดห้องเช่าบ้านเช่านะครับ มักจะเป็นข่าวให้เห็นกันอยู่บ่อยครั้ง ทั้งการเรียกเก็บค่าน้ำค่าไฟเกินจริงการเรียกเก็บเงินประกันหรือเงินค่าเช่าล่วงหน้าเกินหนึ่งเดือนนะครับคือต้องเก็บได้แค่หนึ่งเดือนหรือหากเงินประกันความเสียหายเกินความเป็นจริงนะครับโดยปัญหาเหล่านี้อาจถือเป็นการละเมิดสิทธิ์ของผู้บริโภค ซึ่งสคบนะฮะได้มีการออกประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องให้ธุรกิจการให้เช่าอาคารเพื่ออยู่อาศัย เป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญาพศสองห้าหกสองนะครับเพื่อควบคุมรายละเอียดเนื้อหาสาระสำคัญและเงื่อนไขในสัญญาเช่าเป็นการเฉพาะ แต่ก็ยังมีผู้ประกอบการธุรกิจบางรายนะฮะที่ยังเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภค จึงขอนำกรณีศึกษาในเรื่องดังกล่าวมาถ่ายทอด ดังนี้นะครับ มีผู้บริโภคอยู่หนึ่งรายนะฮะได้ทำสัญญาเช่าห้องพัก โดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับตกลงทำสัญญาเช่าในราคา สองพันเก้าร้อย บาทต่อเดือน และจ่ายค่ามัดจำล่วงหน้าไว้อีกหนึ่งเดือน ซึ่งเมื่อครบกำหนดสัญญาแล้วนะฮะผู้เช่าต้องการจะย้ายออกเพราะว่าเปลี่ยนที่ทำงานใหม่นะครับปรากฏว่านะฮะเจ้าของห้องพักเนี่ยนะครับเจ้าของหอพักเนี่ย คิดค่าปรับตามรายการต่างๆเยอะมากนะครับ เช่นนะฮะ ผ้าม่านเปื้อน จำนวนห้าร้อยบาท ที่นอนมีปัญหาจำนวน หนึ่งพัน บาท โต๊ะเป็นรอยห้าร้อยบาท และค่าความเสียหายอื่นๆรวมทั้งสิ้น ห้าพันหกร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งผู้บริโภครายนี้บอกว่า จำนวนเงินที่ผู้ให้เช่าหัก ค่าเสียหายต่างๆนั้นสูงเกินความเป็นจริง และไม่เป็นธรรมผู้เช่าจึงได้มาร้องทุกข์กับสคบเพื่อขอความเป็นธรรมนะสคบนะเนื่องจากสคบได้ออกประกาศควบคุมการทำสัญญาเช่าอสังหาเพื่ออยู่อาศัยระหว่างผู้ประกอบธุรกิจกับผู้บริโภคโดยมีกำหนดให้สัญญาเช่าต้องทำเป็นหนังสือและต้องใช้ข้อความที่มีสาระสำคัญและเงื่อนไขตามที่ประกาศกำหนด และต้องไม่ใช้ข้อความที่มีลักษณะเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคอาทินะฮะในสัญญาต้องมีชื่อและที่อยู่ของผู้ประกอบการ นะครับแล้วก็ผู้เช่านะกำหนดระยะเวลาเช่าเริ่มต้นและสิ้นสุดอัตราค่าเช่านะครับแล้วก็กำหนดระยะเวลาชำระค่าเช่านะอัตราค่าน้ำค่าไฟนะโดยแสดงวิธีการคำนวณแล้วก็ค่าประกันและค่าเช่าล่วงหน้ารวมไปถึงเงื่อนไขอื่นๆระหว่างผู้เช่าและผู้ให้เช่านะครับ จากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยสคบบอกว่า นะครับได้พิจารณาข้อเท็จจริงแล้วประกอบ เอกสารหลักฐานต่างๆแล้วนะฮะเห็นว่าการที่เจ้าของหอพักจะสามารถหักค่าประกันเพื่อเป็นค่าเสียหายจากผู้บริโภครายนี้ได้จะต้องคิดค่าเสียหายตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น นะเพียงเท่าที่ผู้ให้เช่าได้จ่ายเงินไปจริง และมีเหตุอันสมควรโดยมีหลักฐานการชำระค่าเสียหายโดยชัดเจนอืม คือ บอกผ้าม่านห้าร้อยไปทำความสะอาดต้องมีบิลมา เตียงพังต้องมีบิลซื้อเตียงใหม่หรือซ่อมเตียงสรุปง่ายๆคือค่าเสียหายต่างๆนานา ต้องมีเอกสารมาแสดงว่าเสียหายเท่านั้นจริงหรือเปล่า นะครับ นะต่อมานะเขาบอกว่าเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่านะฮะผู้ให้เช่าไม่มีเอกสารเอกสารหลักฐานในการชี้แจงประกอบ ค่าเสียหาย ที่ผู้ให้เช่ากล่าวอ้างสคบจึงพิจารณาดำเนินคดีแพ่งกับเจ้าของห้องพักนะครับเพื่อบังคับให้เจ้าของห้องคืนเงินให้แก่ผู้เช่าพร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมายและหากผู้บริโภคท่านใดเห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถโทรได้นะครับที่สายด่วนนะครับหนึ่งหนึ่งหกหกนะอืม หนึ่งหนึ่งหกหกนะแต่จะมีใครรับหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะกรณีตัวอย่างข้างต้นเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้งแม้ประกาศนะคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องให้ธุรกิจการให้เช่าอาคารเพื่อที่อยู่อาศัยเป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญา นะสองห้าหกสอง นะปีที่ออกอ่าไอตัวกฎหมายตัวเนี้ยนะครับ จะมีผลบังคับใช้เนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นปีหกสามที่ผ่านมาแล้วแต่สคบยังได้รับการร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการเช่าอาคารที่พักอาศัยจากผู้เช่าจำนวนมากนะครับ ทั้งนี้ประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเช่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ระบุชัดเจนว่าธุรกิจการให้เช่าอาคารเพื่ออยู่อาศัย นะฮะ ที่กฎหมายกำหนดให้เป็นธุรกิจควบคุมสัญญาหมายถึงการประกอบธุรกิจที่ผู้ประกอบธุรกิจตกลงให้ผู้เช่าซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาได้ใช้อาคารเพื่ออยู่อาศัยและผู้เช่าตกลงให้ค่าเช่าเพื่อเพื่อการนั้น โดยมีสถานที่ให้เช่าตั้งแต่ห้าหน่วยขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นอาคารเดียวหรือหลายอาคารนะครับก็คือถ้ามี การให้เช่าตั้งแต่ห้าห้องขึ้นไปนะก็เข้าเข้าข่าย กฎหมายตัวนี้ครอบคลุมอยู่นะครับ เขาบอกว่าครอบคลุมตั้งแต่ห้องพักบ้านอาคารชุดอพาร์ตเมนต์หรือสถานที่พักอาศัยที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่จัดขึ้นสำหรับการให้เช่าเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยแต่ไม่รวมถึงหอพักตามกฎหมายว่าด้วยหอพักและโรงแรมตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรมนะครับ กฎหมายตัวนี้ไม่เกี่ยวนะเฉพาะเฉพาะพวกเนี่ยที่บอกนะแต่โรงแรมกับหอพักที่ไปจดทะเบียนขึ้นทะเบียนเป็นหอพักเนี่ยไม่เข้าข่ายที่จะโดนสคบเล่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มี ห้องพักห้องเช่าอพาร์ตเมนต์นะฮะจะเก็บค่าเสียหายเขาเนี่ยคือบางทีเราก็ต้องเข้าใจนะเราอาจจะ กักเงินไว้ก่อนแล้วก็บอกว่าเราจะขอเข้าไปตรวจก่อนนะครับพอถึงเวลาเนี่ย เราบอกว่าให้ตรงนั้นเสียตรงนี้เสียเนี่ย คุณต้องเรียกช่างมาทำ นะครับแล้วก็มีใบเสร็จชี้แจง เกิดคนเช่าคุณมันไม่หัวหมอเนี่ยนะครับเขาไม่หัวหมออย่าใช้คำว่ามันเลยกันเขาไม่หัวหมอเนี่ยก็คือจบแต่ถ้าเกิดเขาไม่หัวหมอเขามีความรู้สึกว่า ผู้ให้เช่าเอาเปรียบเขานะเขาก็ไปร้องสคบได้คุณก็ต้องมีเอกสารชี้แจงเขานะครับว่าคุณซ่อมอะไรไปเท่าไหร่ยังไงนะมูลค่ามันถึงที่คุณหักเขาไปหรือเปล่าไม่งั้นโดนคดีนะแต่ว่าเป็นคดีแพ่งนะครับ เป็นคดีแพ่งไม่ใช่คดีอาญานะครับก็คลิปนี้ก็ไม่สั้นไม่ยาวนะฮะก็เอามาฝากกันให้เพื่อนๆรับรู้รับทราบนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับความรู้เอาไว้นะครับผมก็เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งอ่านอ่านข่าวให้ฟังนี่แหละนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับคลิปสั้นๆวันนี้สวัสดีครับ